ดูเรื่องระบบก่อนว่าถ้าแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2 ครั้งคืออันนี้คุณถามในแง่ของลูกค้าถูกไหม นะ ผมกล้าตอบนะว่าไม่มีผลกระทบ แต่ว่ากำลังดูว่า เราจะปรับตัวยังไงเพราะว่าลูกค้าตามคือการจ่ายเงินงวดเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนไม่ได้จ่ายนะสิ้นเดือนนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ลูกค้ากู้ตอนไหน เวลาไหนเขาก็จะครบกำหนดในเดือนนั้นไม่เท่ากัน ทุกวันนี้ก็จะมีการคนจ่ายทุกวันแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหาวิธีกำลังไปดูไปกวาดลูกหนี้มาดูก่อนว่า มันเป็นยังไงผลกระทบก่อนแล้วผมก็ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องไปสร้างระบบ ให้มันสอดจำเป็นไหมต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เขาได้เงินมา หรือไม่จำเป็น ว่าผลกระทบมันเป็นยังไงเพราะว่า คือจริงๆไอ้เรื่องนี้มันพูดกันไปเยอะคือผมคิดว่า ถามว่าทำได้ไหมระบบทำได้แต่ว่า มันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่า แล้วก็ต้องดูความต้องการลูกค้าด้วยนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ประเมินนะก็ต้องเดี๋ยวยังมีเวลาครับตอนนี้ก็ต้อง ผมต้องประเมินในเรื่องของความต้องการลูกค้าด้วยว่าเขาอยากให้ตัดแบบไหน ใช่ไหมเพราะว่าทุกทีตอนนี้เขาตัดเดือนละครั้งถ้าคุณบอกอยากให้ตัด เดือนละ2 ครั้งถามว่าแบงก์ตัดได้ไหมทำได้ถ้าตอบแบบว่า ยังไม่ได้ไปดู ระบบนะมันก็แค่เขียนระบบไอทีขึ้นมาแต่ว่า ตัวลูกค้าเองเนี่ยตัวลูกค้าเองอะฮะ ที่ได้เงินนะตอนนี้ อันนี้นักข่าวคงจะมีคงได้ข้อมูลมามากกว่าผม คนที่จะไปแก้ระบบตรงนั้นหนักกว่าระบบแบงก์อีก นะใช่ไหมฮะระบบตรงนั้นนะเยอะ ที่กรมบัญชีกลางเยอะ แต่ว่าแบงก์กำลังศึกษาอยู่ครับคิดว่าไม่ตอบในเบื้องต้นได้ว่า ได้มอบนโยบายไปแล้วเรื่องนี้ว่าให้ไปดูว่าถ้ารัฐบาลเขาปรับเปลี่ยนจริงๆแบบนี้ แล้วแบงก์จะปรับตามว่าต้องทำความต้องการลูกค้าได้ไหมหรือจะตัดเหมือนเดิมจะมีผลกระทบอะไรครับผม
แต่การตัดลงได้เร็วแล้วก็ตัวของภาระดอกเบี้ยก็จะลงด้วยเร็วด้วยหรือเปล่าอะคะ
ก็แน่นอนเนี่ยฮะก็จะถ้าจ่ายเร็วก็ ต้นก็ลดไปด้วย
แล้วข้าราชการที่ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้ออะครับมันจะมีผลไหมครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเรทการเบิกค่าเช่าซื้อถ้าเงินต้นมันไม่ตรงกับสิทธิ์ของเขาอะกับฎีกาเบิกค่าเช่าซื้ออะครับตรงนี้จะเป็นปัญหาไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ที่ผมเรียนนะฮะอันนี้เป็นปัญหาของต้นเงิน ผม <laughs> อันนี้ต้องถามกรมบัญชีกลางตรงนี้ครับ